หมอยายอดฝีมือตอนที่ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบห้า บทที่ สี่สิบเอ็ด เสี่ยวจิ่วเอ๋อเจอทางตันมาหาข้า จูนจิ่วล้างจวนจูนจนหมดสิ้นเลือดล้างจวนจูนมาตลอดทางเหลือเพียงแค่สามคนคนหนึ่งคือจูนหวันเอ๋อปล่อยให้ไปส่งข่าวอีกสองคนที่เหลือคือจูนไห่เทียนและอีกคนคือจูนชียนชียน ผลักประตูเปิดออกจูนจิ่วถีบจูนไห่เทียนเข้าไปพวกเจ้าอยู่ที่นี่ดีๆนางไม่สนใจแม้แต่จะมองจูนชียนชียนเลยสักนิดหันไปและใส่กุญแจสั่งปี้หอไลวอให้ดูไว้ดีๆนางจะเก็บสองคนนี้ไว้เป็นของขวัญให้จวนใหญ่ หันมองกลับมาเห็นศพเต็มไปหมดจูนจิ๋วไม่รู้จะทำอย่างไรนางสามารถใช้ผงยากำจัดไปได้แต่ว่าจำนวนมากเกินไปสิ้นเปลืองผงยาของนางเอาไปฝังหรือเผาปี้หอไลวอคนเดียวก็ทำไม่ได้จะหาคนนอกมาช่วยยิ่งไม่ได้ จูนจูนเลวทรามต่ำช้าทุกคนไม่มีคนดีเลยสักคนฆ่าแล้วก็แล้วไปจูนจิ๋วไม่รู้สึกผิดใดๆแต่ข่าวเลือดล้างจวนจูนนางยังไม่อยากให้เผยแพร่ออกไป เวลานี้น้ำสียงของโม่อู่เยว่ลอยมาจากด้านหลังเสี่ยวจิ๋วเอ๋อเจอปัญหายากแล้วหรอมาหาข้าให้ช่วยได้นะ ท่านจูนจิ๋วหันกลับไปมองเขาโม่อู่เยว่ตามอยู่ตลอดอย่างเงียบๆตลอดทางและไม่ได้ก้าวก่ายแต่ไม่มีใครมองข้ามเขาเพราะเหตุนี้ชายคนนี้ไม่เพียงแต่หน้าตาสวยท่าทางดุดันสูงส่งความมีตัวตนอยู่สูงมาก โม่อู่เยว่แย้มมุมปากเขาปรบมือเงาดำในความมืดก็ลอยมา รวดเร็วราวสายฟ้าปรากฏตัวขึ้นมาทันทีจูนจิ๋วชะงักตาค้างมีดพกที่ด้านหลังหลุดจากแขนเสื้อลงมาที่มือ โม่อู่เยว่เอ่ยเขาเป็นคนของข้าชื่อเหลีงอยวนเสี่ยวจิ๋วเอ๋อเจ้าต้องการอะไรก็สั่งให้เขาไปทำได้ ชายในชุดสีน้ำเงินเข้มก็คือเหลีงอยวน กำลังก้มหัวลงคำนับปิดซ่อนมุมปากแย้มเล็กน้อยและความน่ากลัวในสายตาของเขาไว้ นายท่านจะให้เขาเชื่อฟังคำสั่งของเด็กคนนี้หรออีกอย่างท่าทางที่นายท่านมีต่อนางเขาไม่เคยเห็นนายท่านพิเศษกับใครแบบนี้มาก่อน จูนจิ๋วกระตุกคิ้วนางมองโม่อู่เยว่แล้วมองเหลีงอยวนเอาแรงงานมาส่งให้ถึงที่ไม่ใช้ก็เสียเปล่าจูนจิ๋วเอ่ยศพในจวนลำบากเจ้าแล้วล่ะ ไม่ลำบากไม่ลำบากเลยนายท่านปฏิบัติต่อเด็กนี่เป็นพิเศษเขาจะกล้าไม่ฟังคำสั่งได้ยังไงเหลีงอยวนหันไปลากศพบนพื้นออกไปทันทีท่าทางคล่องตัวจัดการศพด้วยความชำนาญทำให้จูนจิ๋วหรี่ตาขึ้นมา เสี่ยวอู่ตัวสั่นกอดแขนนางไว้แน่นเสี่ยวอู่เอ่ยนายท่านดูท่าทางพวกเขาเหมือนไม่ใช่คนดีเลย เสี่ยวอู่เจ้าคิดว่านายของเจ้าเหมือนคนดีอย่างนั้นหรอจูนจิ๋วถามเสี่ยวอู่กลับจากใจ เสี่ยวอู่ชะงักไปแล้วเงยหน้ามองจูนจิ๋วในฐานะที่เป็นคนติดตามนายแน่นอนต้องบอกว่านายท่านเป็นคนดีที่สุดในใต้ล้าแต่เมื่อนึกถึงนายตัวเองในสายตาคนอื่นแล้วนั่นเป็นถึงระดับปีศาจร้ายเสี่ยวอู่จึงเงียบไป จูนจิ๋วลูบหัวเสี่ยวอู่เล็กน้อยแล้วแย้มมุมปากเพราะฉะนั้นร้ายมาก็ร้ายกลับเราจะกลัวอะไร เสี่ยวอู่เขียนหน้าที่นายท่านพูดมีเหตุผลมากข้าไม่สามารถแย้งได้ จูนจิ่วหันมองโม่อู่เยว่อีกครั้งข้าจะกลับไปพักแล้วไม่ต้องตามข้ามา ได้โม่อู่เยว่ยิ้มมีเลศในแล้วไม่ตามไปจริงๆ แค่ส่งสายตามองตามหลังจูนจิ่วไปจนกระทั่งเขามองไม่เห็นแล้วจึงค่อยหยุดมองโม่อู่เยว่มองที่จวนด้วยสายตาอันตรายจูนไห่เทียนและจูนชียนชียนถูกขังอยู่ข้างใน สายตาเขามองปราดแฝงด้วยอารมณ์นักฆ่าแต่ก็กลับมาสงบลงหายไปภายในพริบตา โม่อู่เยว่ยิ้มเล็กน้อยถ้าข้าไปเสี่ยวจิ่วเอ๋อต้องโกรธใช่ไหมอย่างนั้นก็ปล่อยไว้ก่อน พูดจบโม่อู่เยว่ก็หันเดินตามทางที่จูนจิ่วจากไป จวนจูนว่างลงแล้วจะอย่างไรเขาชอบเรือนตรงหูชอบเรือนข้างๆเสี่ยวจิ่วเออปรับแต่งเอากำแพงออกด้านหนึ่งก็คือนอนห้องเดียวกันแล้ว บทที่สี่สิบสองเป็นเพราะเจ้าจูนไห่เทียนเอาหูแนบประตูแอบฟังอยู่ตลอดรอให้ข้างนอกไม่มีเสียงอะไรแล้วขาทั้งสองข้างของเขาจึงค่อยอ่อนลงล้มลงกับพื้น จูนไห่เทียนกุมมือที่ถูกจูนจิ่วเหยียบกระดูกหักเหงื่อที่หน้าผากไหลออกมาไม่หยุดเจ็บปวดเจ็บจนปวดหัวแทบระเบิดปวดจนเขาอยากลงไปนอนดิ้นกับพื้นเวลานี้เขาได้ยินเสียงครางลอยมาจากในห้องจูนไห่เทียนตัวแข็งทื่อ ขณะที่ตัวแข็งในดวงตาของเขาเกิดเป็นความเกลียดแค้นขึ้นมาจูนไห่เทียนปืนลุกขึ้นเดินเข้าไปในห้องด้วยสีหน้ามืดมน หืออหืออจูนชียนชียนนอนเป็นอัมพาตอยู่บนเตียง เพราะนางได้แต่นอนอยู่บนเตียงข้างนอกเกิดอะไรขึ้นบ้างก็ไม่รู้แค่รู้สึกว่าข้างนอกเงียบมากแม้แต่บ่าวรับใช้นางก็ไม่เห็นพี่สาวท่านพ่อต่างก็ไม่มาหานางในใจจูนชียนชียนเกลียดเป็นอย่างมากขี้ข้าสารเลวไม่มารับใช้นางดีๆนางจะถลกหนังลอกเอ็นมัน และเกลียดจูนหวันเอ๋อที่มีใบหน้างามมาแต่เกิดแย่งรัศมีของนางไปจนหมดทั้งยังเกลียดจูนไห่เทียนบอกว่าจะหาหมอามารักษาตัวเองทำไมถึงยังไม่มีหมออีก ตอนนี้เมื่อเห็นจูนไห่เทียนเดินเข้ามาจูนชียนชียนตาโตขึ้นร้องครางหืออไม้ยมกรีบมองจูนไห่เทียนอย่างใจจดใจจ่อ ดวงตาของนางเหมือนกำลังถามจูนไห่เทียนฆ่าจูนจิ๋วหรือยังหาหมอามารักษานางได้หรือยัง จูนไห่เทียนจ้องมองนางโดยไม่พูดอะไร ฮือฮือจูนชียนชียนไม่เข้าใจท่านพ่อเป็นอะไร เห็นสีหน้าของจูนไห่เทียนหม่นหมองผิดเพี้ยนลงเรื่อยๆกระทั่งจ้องมองตัวเองด้วยความเกลียดแค้นจูนชียนชียนกลัวจนพยายามขยับเข้าไปด้านในด้วยความยากลำบากเวลาต่อมามือข้างหนึ่งของจูนไห่เทียนก็พุ่งเข้ามาบีบคอจูนชียนชียนไว้ เพราะเจ้าเพราะเจ้าจูนชียนชียนไม่ได้เรื่องเพราะตอนนั้นเจ้าฆ่าจูนจิ๋วไม่ตายถึงได้ทำให้จวนจูนบ้านแตกสาแหรกขาดถูกจูนจิ๋วล้างแค้นนองเลือด แม่เจ้าถูกฆ่าจวนจูนทุกคนถูกฆ่าตายหมดแล้วพี่สาวเจ้าก็ทิ้งพวกเราหนีไปแล้วเพราะเจ้าถ้าเจ้าฆ่าจูนจิ๋วให้ตายถ้าเจ้าไม่ไปหาเรื่องนางถ้าเจ้า จุดอัญประกาศคู่ จูนไห่เทียนตะโกนโวยวาย มือข้างเดียวของเขาไม่มีแรงพอบีบจูนชียนชียนไม่ตายอยู่แล้ว แค่ทำให้จูนชียนชียนตาเหลือก น้ำตาไหล หืออหืออหืออ จูนชียนชียนร้องครางหืออไม้ยมกด้วยความทรมาน จูนไห่เทียนเป็นคนเห็นด้วยแท้ๆทำไมตอนนี้ถึงมาโทษนางคนเดียวได้ ผ่านไปสักพักจูนไห่เทียนปล่อยจูนชียนชียนออก ลูกสารเลวเพราะเจ้าทำไมข้าถึงได้มีลูกสาวที่ไม่ได้เรื่องอย่างเจ้าได้ หาแต่เรื่องเดือดร้อน เขาจ้องมองจูนชียนชียนที่กำลังมองเขาด้วยสีหน้าไม่รู้อะไรและเต็มไปด้วยความกลัว ความเกรงกลัวหวาดกลัวร้อนรุ่มในใจเวลานี้ต่างกลายเป็นความโกรธเขาทำอะไรจูนจิ๋วไม่ได้แม้แต่จะสั่งสอนจูนชียนชียนคนพิการคนนี้ไม่ได้เชียวหรือ จูนไห่เทียนหันมองเดินเข้าไปเอาเข็มในห้องมาทิ่มลงไปบนตัวของจูนชียนชียนอย่างบ้าคลั่ง ลูกสารเลวเป็นเพราะเจ้า อาอาอาจูนชียนชียนร้องเสียงดังด้วยความเจ็บปวด นางพูดไม่ได้หลบไม่ได้ทำได้แค่ร้องเสียงดังหวังว่าจะมีคนมาช่วยนางแต่แล้วนางกับจูนไห่เทียนก็ถูกลืมไว้ที่นี่ ในแต่ละวันนอกจากปี้หอและเอวอที่เอาข้าวต้มหมั่นโถโว่มาส่ง ก็ไม่มีใครระมาเหยียบที่จวนนี้อีก จูนไห่เทียนขี้ขลาดเอาความโกรธทั้งหมดระบายใส่จูนชียนชียน เขาลืมไปว่าจูนชียนชียนคือลูกสาวของเขา เห็นนางเป็นแค่ถุงทรายระบายความโกรธ ส่วนจูนชียนชียนจะมีอาการอย่างไรหรอ พ่อของตัวเองก็รับเองแล้วกัน หลังจากที่จูนจิ๋วรู้ข่าวนี้จึงเอ่ยเล่นกับเสี่ยวอู่ ไม่ใช่คนบ้านเดียวกันไม่เข้าประตูเดียวกัน ต่างเป็นพวกเดียวกันให้พวกเขาทะเลาะกันเถอะแค่มีชีวิตอยู่ก็พอ รับทราบนายท่าน ปี้หอและเอวอรับคำสั่งแล้วออกไป เปิดประตูเข้ามาจูนจิ๋วนั่งในถังไม้วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ใช้ยาวี่เจียง พรุ่งนี้ก็สามารถล้างเอ็นกลั่นไขกระดูกได้แล้ว เปิดเอ็นซ่อมแซมชีพจรจุดตันเทียน กลายเป็นนักจิต จูนจิ๋วและเสี่ยวอู่ต่างตั้งหน้ารอคอย บทที่ สี่สิบสาม ล้างเอ็นกลั่นไขกระดูก ยาวี่เจียงปรับผิวปรับร่างกาย ล้างเอ็นกลั่นไขกระดูกปรับเอ็นไขกระดูกปรับจุดตันเทียนปรับเลือดเนื้อ อย่างแรกเห็นผลแล้วผิวขาวอัตราการเพิ่มเร็วขึ้นฝีมือก็ดีขึ้นมากแต่เมื่อเทียบกับอย่างหลังเทียบกันไม่ติดล้างเอ็นกลั่นไขกระดูกเป็นการฝืนธรรมชาติถือเป็นการเกิดใหม่ที่แท้จริง จูนจิ๋วเตรียมการหนึ่งเดือนถึงได้เตรียมการล้างเอ็นกลั่นไขกระดูกเรียบร้อย นางขุดบ่อไม่ใหญ่ขึ้นมาใหม่ที่หลังห้อง สั่งให้ปี้หอและเอวอรอเตรียมอยู่ข้างนอก ทั้งเตรียมเปลี่ยนน้ำอยู่ตลอดเวลา น้ำร้อนเทลงในบ่อน้ำจูนจิ๋วนำยาที่จะใช้ล้างเอ็นกลั่นไขกระดูกใส่ลงไป สิ่งเหล่านี้นางจัดทำขึ้นมาเป็นพิเศษตามความเหมาะสมของร่างกายนี้ สามารถพัฒนาร่างกายนี้ให้ได้ผลอย่างสูงสุด จะทำให้ได้ผลขององค์การล้างเอ็นกลั่นไขกระดูกสมบูรณ์แบบที่สุด ทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้วจูนจิ๋วเปลือยกายเดินลงไปในบ่อ คลื่นน้ำกระเพื่อมไปรอบๆตัว มียอวอ เสี่ยวอู่นั่งยองยองมองจูนจิ่วอยู่ข้างบ่อด้วยความค่อนข้างกังวล ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว จูนจิ่วทั้งใช้เข็มทิ่มแทงลงบนตัว ทั้งยิ้มเอ่ยปลอบเสี่ยวอู่ ไม่ใช่เจ้ารอให้ข้าเป็นนักจิตเพื่อจะได้ให้เจ้าอยู่ข้างนอกได้ตลอดหรอกหรอ มียอวอนายท่านต่างหากสำคัญที่สุด ถ้าไม่ใช่เพราะจูนจิ่วอยู่ในบ่อ เสี่ยวอู่ก็อยากจะเข้าไปคลอเคลียทำตัวน่ารัก ตอนนี้มีบ่อกั้นไว้เสี่ยวอู่ทำตาโตปล่อยพลัง สำหรับเสี่ยวอู่นายท่านเป็นคนสำคัญที่สุดตลอดไป อืมอืมทำตัวดีๆ จูนจิ่วแย้มมุมปาก เข็มสุดท้ายแทงลงที่จุดฝังเข็มจูนจิ่วสูดหายใจเข้าลึกทั้งตัวจมลงไปในบ่อ น้ำในบ่อสีน้ำตาลเกิดคลื่นและเดือดเสียงดังปูปูเป็นฟองขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ล้างเอ็นกลั่นไขกระดูกเริ่มขึ้นแล้ว เสี่ยวอู่ตาโตขึ้นนั่งรอตรงนี้อย่างจริงจังทำหูตั้งขึ้นเพื่อปกป้องจูนจิ่ว ถ้าใครกล้าบุกเข้ามามันจะข่วนหน้าคนผู้นั้นให้เรียบ ในบ่อเสี่ยวอู่ไม่เห็นความเจ็บปวดบนใบหน้าของจูนจิ่ว ล้างเอ็นกลั่นไขกระดูกต้องล้างกลั่นปลูกสร้างกระดูกในระหว่างนั้นจะเจ็บปวดจนหาคำมาบรรยายไม่ได้ พอถึงการกลั่นเส้นเอ็นเส้นเอ็นที่เล็กอุดตันในตอนแรกจะถูกบีบบังคับเปิดออก เส้นเอ็นที่อ่อนแอจะแยกออกเลือดเนื้อรอบๆต่างจะถูกฉีกออกทั้งเป็นๆน้ำยาออกฤทธิ์จะช่วยซ่อมแซมบาดแผลปลูกสร้างเส้นเอ็นของจูนจิ่วอย่างรวดเร็ว หลังจากถูกฉีกออกครั้งแล้วครั้งเล่า ถ้าเกิดมาใหม่จะแข็งแกร่งขยายกว้าง จะสามารถใส่พลังจิตได้มากยิ่งขึ้น ตั้งแต่หัวจรดเท้าไม่มีตรงไหนไม่เจ็บปวด จูนจิ่วกัดฟันทนกลิ่นคาวเลือดสดแรงกว่ากลิ่นยาในบ่อกระจายออกไป เสี่ยวอู่มองเลือดที่ลอยขึ้นมาบนผิวน้ำ ก็ตะลึงตาโตขึ้นขณะเดียวกันโม่อู่เยว่ก็ลืมตาขึ้น กลิ่นคาวเลือด เขาปรากฏตัวขึ้นที่ด้านหน้าประตูของจูนจิ่วอย่างรวดเร็ว ปี้หอและเอวอรีบดึงเขาไว้ทันที ท่านจะ พูดยังไม่ทันจนโม่อู่เยว่ก็หายไปจากตรงหน้าเขาแล้ว ปล่อยให้ปี้หอและเอวอยืนงงหายไปไหนแล้ว ในห้องข้างบ่อน้ำ เสี่ยวอู่ที่บอกว่าจะข่วนหน้าถูกโม่อู่เยว่จับบีบคอไว้จากด้านหลัง มียอวอวอวอ เจ้าจะทำอะไรเจ้าเข้ามาได้ไง เมื่อนึกถึงท่าทางที่จูนจิ่วรักชอบแมวตัวนี้ โม่อู่เยว่ลังเลเล็กน้อยและไม่ได้โยนเสี่ยวอู่ออกไปแต่กลับอุ้มไว้อ้อมแขนนิ้วเขาสองนิ้วสามารถกดเสี่ยวอู่ที่ดิ้นไว้ได้ นิ้วมือสอดไปตามหลังเสี่ยวอู่ก็แข็งนิ่งไม่กล้าดิ้นอีก เสี่ยวอู่รู้สึกได้ถ้าโม่อู่เยว่ออกแรงอีกเล็กน้อย จะสามารถกดกระดูกมันหักได้ ความสนใจทั้งหมดของโม่อู่เยว่อยู่ที่บ่อน้ำ น้ำสีน้ำตาลเข้มไม่สามารถปิดกั้นสายตาของเขาได้ มองผ่านน้ำไปเขาเห็นสภาพของจูนจิ่วอย่างชัดเจน คิ้วขมวดแน่นร่างกายดูตกใจน่ากลัว ล้างเอ็นกลั่นไขกระดูกไร้สาระ มิยอวอ เจ้าจะรู้อะไรนายท่านเป็นจูนจิ๋วมือเทพเก่งกาจกว่าพวกเจ้ามาก แม้ว่าจูนจิ๋วจะไร้สาระแต่โม่อู่เยว่ก็ไม่ได้ขัดขวางไปมั่ว สายตาเขามองจูนจิ๋วอย่างลึกซึ้ง ไร่อาคมนิ้วป้องกันที่ผ้าในห้องทีละชั้นๆ บทที่ สี่สิบสี่ ล่อนจ้อน ล้างเอ็นกลั่นไขกระดูกถ้าสำเร็จจะเป็นการเกิดใหม่ล้มเหลวก็จะกลายเป็นปีศาจอันตรายต่อชีวิต เมื่อก่อนโม่อู่เยว่เคยสำรวจเส้นเอ็นชีพจรของจูนจิ๋วอุดตันแห้งขอดฝึกฝนไม่ได้แต่นางอยากเป็นนักจิตเพียงแค่บอกเขาเขาจะต้องหานักกลั่นยาที่ดีที่สุดในแผ่นดินมาเพื่อปรุงยาที่ปลอดภัยให้จูนจิ๋วอย่างแน่นอน ไม่มีทางที่จะให้จูนจิ๋วทำการล้างเอ็นกลั่นไขกระดูกเองแน่นอนในระหว่างนี้อันตรายมากถ้าไม่ระวังอาจจะเอาชีวิตของนางได้ เมื่อนึกถึงตรงนี้แววตาโม่อู่เยว่ก็นิ่งจมลึกลงเย็นชาอย่างน่ากลัว นางเป็นคนที่โม่อู่เยว่สนใจตัวนางวิญญาณนางต่างก็เป็นของเขาโม่อู่เยว่ไม่มีทางยอมให้จูนจิ๋วเป็นอะไรไปเด็ดขาด ไอหมอกดำรอบตัวเขาม้วนไปมาความเย็นเข้ากระดูกเย็นจนเสี่ยวอู่สะบั้นขึ้นมาแต่พริบตาก็ดีขึ้นโม่อู่เยว่เก็บความดุดันอันตรายลงเขาปล่อยเสี่ยวอู่ไปยื่นมือไปสำรวจบ่อน้ำ โม่อู่เยว่เอามือที่มียาติดที่ปลายนิ้วเล็กน้อยมาใส่ปากแล้วดูดออก เสี่ยวอู่กลิ้งอยู่ที่พื้นรอบหนึ่งแล้วยืนขึ้นเงยหน้าเห็นได้ดังนี้ก็ตาโตขึ้นท่าทางปกติธรรมดามากแต่ทำไมเมื่อเป็นโม่อู่เยว่แล้วถึงได้ยั่วยวนขนาดนี้ผิดกติกานะเนี่ย น้ำยานี้โม่อู่เยว่ครุ่นคิดเขาไม่ใช่นักปรุงยาแต่เขาสามารถลิ้มรสได้ถึงพลังอันบริสุทธิ์ที่มีอยู่ในน้ำยาบริสุทธิ์แข็งแกร่งบ้าคลั่ง พลังบริสุทธิ์สามารถกลั่นร่างกายของจูนจิ๋วได้ประสิทธิภาพยาที่บ้าคลั่งถึงจะสามารถล้างเอ็นกลั่นไขกระดูกได้แต่ความเจ็บปวดระหว่างนี้ถ้าไม่ได้ลิ้มลองด้วยตัวเองไม่อาจพรรณนาได้ ดวงตาสีทองมองจูนจิ๋วอย่างล้ำลึกริมฝีปากบางเบาของโม่อู่เยว่แย้มขึ้นเล็กน้อยยิ้มอย่างผู้ร้าย โม่อู่เยว่ยิ้มที่แท้ก็เป็นแบบนี้ยานี้ของเสี่ยวจิ๋วเอ๋อดีอย่างยิ่งไม่มีปัญหาเพียงแค่นางสามารถอดทนผ่านไปได้ก็จะเป็นการเกิดใหม่เปลี่ยนแปลงธรรมชาติได้สำเร็จ โม่อู่เยว่วางใจยาไม่มีปัญหาและเขาก็เชื่อมั่นว่าจูนจิ๋วสามารถทนผ่านไปได้คนอื่นอาจทำไม่ได้แต่จูนจิ๋วทำได้แน่นอน แต่ว่าในใจโม่อู่เยว่ยังคงมีข้อสงสัยโม่อู่เยว่บ่นพึมพำยานี้เสี่ยวจิ๋วเอ๋อเอามาจากไหนกัน สามารถปรุงยาล้างเอ็นกลั่นไขกระดูกกำเนิดเกิดใหม่ได้ในแผ่นดินนี้ไม่เกินสามคน และสามคนนี้ตามที่เขารู้มาต่างไม่สามารถมาปรากฏตัวที่นี่ได้แล้วยานี้เสี่ยวจิ๋วเอ๋อเอามาจากไหนอีกอย่างเมื่อเทียบแล้วยานี้ดีกว่าของสามคนนั้นอีกดีจนไม่สามารถเทียบกันได้ มิยอวอเสี่ยวอู่ได้ยินแล้วก็เชิดหน้าชูตาอย่างภาคภูมิใจ ยานี้นายท่านเป็นคนปรุงเองยอมเลยใช่ไหม โม่อูเยว่มองเสี่ยวอู่ราวกับว่าเข้าใจภาษาแมวอย่างไรอย่างนั้น เขาหันกลับไปมองจูนจิ่วอีกครั้ง สายตาโม่อูเยว่จมลึกลงรอยยิ้มที่มุมปากมีเสน่ห์ยั่วยวน ความลับของเสี่ยวจิ่วเอ๋อกระตุ้นหัวใจของเขา แต่ว่าเขามีความอดทนความลับของเสี่ยวจิ่วเอ๋อเปิดเผยทีละชั้นชั้นเหมือนลูกอมที่สุดท้ายต้องกินเข้าปากถึงจะได้รส เวลาผ่านไปน้ำในบ่อเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีก จากน้ำเป็นระลอกคลื่นสู่ความเงียบสงบ ในที่สุดก็มีการตอบสนองอีกครั้ง ซ่า น้ำกระจายไปทั่ว จูนจิ่วโผล่ขึ้นมาจากในน้ำนางใช้มือจับขอบบ่อเพื่อขึ้นมา แต่แล้วแขนกลับไม่แรงจึงกลับลงไปในบ่ออีกครั้งและในเวลานี้โม่อูเยว่ดึงมือจูนจิ่วไว้ออกแรงดึงนางขึ้นมาจากบ่อกอดไว้ในอ้อมอก แอแค่กอไม้ยมก จูนจิ่วสำลักน้ำเล็กน้อยสีหน้านางซีดขาวแต่สติยังดีล้างเอ็นกลั่นไขกระดูกสำเร็จแล้ว จูนจิ่วดีใจเป็นอย่างมาก พอนางเงยหน้ามองเห็นโม่อูเยว่ก็ชะงักทันที โม่อูเยว่ ข้าเอง ดวงตาสีทองล็อกอยู่ที่จูนจิ่วดวงตาลึกเหมือนน้ำวนจะกลืนเธอเข้าไป จูนจิ่วนึกขึ้นได้จึงก้มมองเหมือนนางจะล่อนจ้อนอยู่นะ บทที่สี่สิบห้าดูพอหรือยังจูนจิ่วมองตัวเองที่ไม่มีอะไรปกปิด แล้วเงยหน้ามองโม่อูเยว่แล้วเขาก็มองนางริมฝีปากบางแย้มออกยั่งยวนเป็นพิเศษ หลังจากเงียบไปสองวิจูนจิ่วเอ่ยขึ้น ดูพอหรือยัง ท่าทางนางสงบเหมือนไม่มีเรื่องใหญ่อะไรทางด้านเสี่ยวอู่ตกตะลึงจนจะกลายเป็นหินแข็งแกะสลักแล้ว นายของมันถูกคนเห็นหมดแล้ว คุ้มกันรีบคุ้มกันเสี่ยวอู่รีบหันคำรามออกไป ที่เดิมโม่อูเยว่ยังคงกอดจูนจิ่วอยู่มือข้างหนึ่งของเขาโอบเอวจูนจิ่ว ใกล้แค่ปลายนิ้วสัมผัสผิวที่อ่อนโยน จูนจิ่วเนื้อตัวร้อนเพราะออกมาจากในบ่อ เหมือนไฟลุกไหม้ตามจุดที่สัมผัสโดน เผาเข้าไปในหัวใจของเขาตลอดทาง โม่อูเยว่กระตุกคิ้วเล็กน้อยเอ่ยขึ้น ผิวขาวดุจหิมะละเอียดอ่อนเหมือนเต้าหู้เอวบางสวยมากดูทั้งชีวิตก็ไม่พอ เขาอยู่ใกล้จูนจิ่วมากใกล้จนเสียงเอ่ยพูดเข้าไปในหูของจูนจิ่วโดยตรง จักกะจี้ดุกดิก เหมือนถูกกระแสไฟฟ้าซออตอไปชั่วขณะ จูนจิ่วสะบั้นเล็กน้อยแต่นางกลับไม่ได้อายหน้าแดงเพราะการหยดคำหวานของโม่อูเยว่ จูนจิ่วปิดหน้าอกด้วยความแน่นิ่ง และมองโม่อูเยว่ด้วยความเย็นชา ถ้ายังมองอยู่อีกจะควักลูกตาเจ้าออกมา ได้ได้ข้าไม่ดูแล้ว โม่อูเยว่หันหน้าไปทางอื่น แต่การมองเป็นเงาตามตัวแบบนั้นยังคงอยู่บนตัวจูนจิ่วทำให้นางขมวดคิ้วเมื่อมองเห็นรอยยิ้มมุมปากที่ชั่วร้ายของโม่อูเยว่ จูนจิ่วก็คันไม้คันมือเขาอยากได้กำปั้นสินะ มียอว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 อนายท่านข้ามาแล้ว ขณะนี้การคุ้มกันที่ช้าของเสี่ยวอู่มาแล้ว วิ่งมาด้วยความเร็วราวสายฟ้าพร้อมกับเสื้อผ้าของจูนจิ่วที่ปากของมัน เมื่อจูนจิ่วได้เสื้อผ้าก็รีบออกจากอ้อมกอดของโม่อูเยว่ทันที ขณะที่ลุกออกยังจงใจเหยียบต้นขาของโม่อูเยว่อย่างแรง ตรงนั้นถ้าขยับไปอีกไม่กี่นิ้ว เกรงว่าโม่อูเยว่คงได้ลงไปนอนกองที่พื้นแล้ว แต่ก็ยังคงเจ็บมากโม่อูเยว่มองที่ต้นขาเห็นรอยเท้าปรากฏชัดเจน เมื่อเงยหน้าขึ้นจูนจิ่วก็ใส่เสื้อแล้วเรียบร้อย จูนจิ่วหันมองโม่อูเยว่ เจ้ามาอยู่นี่ได้ยังไง นางกำลังถามโม่อูเยว่ว่ามาปรากฏตัวที่บ่อนี้ได้ยังไง ข้ามาเพื่อคุ้มกันเจ้า โม่อูเยว่ลุกขั้น เสื้อผ้าบนตัวเขาที่เปียกเพราะจูนจิ่ว แต่ก็ไม่ได้ดูหมดสภาพแต่กลับเพิ่มความเย้ายวนให้คิดลึกเล็กน้อย จูนจิ่วเห็นแล้วยังอดกลืนน้ำลายไม่ได้ เจ้าคนนี้เกิดมายั่วยวนนัก ได้ยินดังนี้จูนจิ่วจึงกระตุกคิ้ว เพื่อคุ้มกันข้า อัญญประกาศคู่ ใช่เจ้าผอลีผอลามล้างเอ็นกลั่นไขกระดูกทำให้ข้าเป็นห่วงเจ้า แต่ว่ายานี้ยอดเยี่ยมมากและเจ้าก็ดีขึ้นเสี่ยวจิ่วเอ๋อ ข้าควรยินดีกับเจ้าที่เปลี่ยนกระดูกเกิดใหม่ได้สำเร็จ ข้าขอบคุณ น้ำเสียงจูนจิ่วนิ่งเชิดหน้าอย่างภาคภูมิ นางเอ่ย ยานี้ข้าเป็นคนปรุงเองต้องดีเป็นธรรมดา ได้ยินดังนี้ดวงตาสีทองของโม่อูเยว่ก็เป็นประกายวาบขึ้น เขาจ้องมองจูนจิ่วอย่างนิ่งลึก แล้วเดินเข้ามา เสี่ยวจิ่วเอ๋อ เป็นนักกลั่นยาหรอ ใช่ข้าเป็นนักกลั่นยา จูนจิ่วยอมรับตรงๆนางไม่เคยคิดปกปิดความสามารถของตัวเองอยู่แล้ว ปกปกปิดปิดไม่ใช่วิสัยของจูนจิ่วหมอเทวดา บ้าคลั่งอวดดีทำตามใจอยากถึงจะใช่จูนจิ่วหมอเทวดา จูนจิ่วไม่รู้หลังจากที่โม่อูเยว่ได้ยินนางยอมรับแล้ว อย่างแรกคือสั่งให้เหลีงอยวนไปหารวบรวมสมุนไพรที่มีค่าที่สุด ยิ่งมากยิ่งดีมาเหลีงอยวนได้ยินแล้วก็ตะลึงงัน นายท่านจะศึกษายาสมุนไพรหรอ ไม่เสี่ยวจิ่วเอ๋อ เป็นนักกลั่นยา ทำในสิ่งที่ต้องการให้ในสิ่งที่ชอบไม่ดีหรอ นายท่านเปลี่ยนไปท่านไม่ใช่นายคนที่เย็นชาอารมณ์ร้ายคนนั้นของข้าอีกต่อไป เหลีงอยวนบ่นในใจ แต่เหมือนโม่อูเยว่จะมองทะลุความคิดของเขา จึงมองปราดด้วยสายตาเย็นชาเหลีงอยวนตัวแข็งน้ำตาตกในทันทีไม่ใช่แล้วนายท่านเปลี่ยนไปแค่ตอนที่อยู่ต่อหน้าจูนจิ๋วสำหรับพวกเขาแล้วยังคงเหี้ยมเหมือนเดิม